สวัสดีครับ ศักดิ์ ชวนจันทร์มิวสิกพัทลุงครับ วันนี้ผมได้เครื่องดนตรีจีนมาจากพี่มนูญกำเนิดทองเจ้าของเพลงดังมอเพชรเพชรนะครับ พี่มนูญให้มาน่าจะเป็นชื่อชิฮูฮาร์ป นะครับ เห็นมีภาษาอังกฤษ แบบนี้นะครับ ผมก็เลย ไม่เคยเล่นไม่เคยเจอด้วย ก็เลยอยากจะลองเล่น ตาม จินตนาการนะครับ ขอบคุณพี่มนูญกำเนิดทองครับได้ให้มา จากจังหวัดตรังนะครับ ลองฟังดูนะครับ ผมเล่นแบบจินตนาการของผมด้วยกัน ชิฮูฮาร์ปมีอยู่ทั้งหมด5สายนะครับ ขาดไปสายหนึ่ง นะครับ ขาดไปเส้นหนึ่ง ผมก็เลยลองเล่นดูทั้งที่ขาดนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เจอเครื่องดนตรีนี้ ก็ขอบคุณพี่มนูญครับ ผมว่าก็ ผ่อนคลายได้ใน ระยะหนึ่งนะครับ กับผู้ที่ชื่นชอบดนตรี นะครับชิฮูฮาร์ปนะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็ต้องกลับขอไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณครับ